แค่เดือนเดียว สามารถอัพคะแนน SAT Eng ร้อยคะแนน up ได้ไหมฉันตอบเลยว่ายาก
สำหรับคนเก่งมันก็มีวิธีทางอยู่ ถ้าน้องทำถูกวิธีจริงๆอ่า
อืม อยากรู้มากเลยว่าถ้าเราเหลือเวลาแค่เดือนเดียว เดือนสุดท้ายก่อนสอบแล้ว สามารถอัพคะแนน SAT Eng ร้อยคะแนน up ได้ไหม
ก็ถ้าถามว่าได้ไหม จะตอบเลยว่าได้
มิ้นตอบเลยว่า นึกว่าฉันตอบเลยว่ายาก
ตอบเลยว่าได้ เออ
ได้เหรอ
มันก็แล้วแต่คนว่าสมมติว่าเดี๋ยวขอบอกกรณีพิเศษก่อนละกัน เจ็ดร้อยจะไปแปดร้อย
อันนี้น่าจะยาก
ยาก เพราะว่าเจ็ดร้อยมันก็คือเก่งมากแล้วอะเออ
อืม
แล้วการจะไปแปดร้อยนี่คือมันเหมือนแบบห้ามผิดเลย แล้วการห้ามผิดเลยมันเลยที่โคตรยากถูกปะอืม
อืม
แต่ว่าถ้าสมมติแบบ
อันนั้นน่าจะต้องพึ่งสติ
ใช่
สติเนาะ
มองว่าแบบทั้งห้าร้อยไปหกร้อยอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้ มันก็มีคนที่ทำได้
ในหนึ่งเดือนเลยเหรอ
ใช่
ทำยังไงอะดิฉันขอเคล็ดลับค่ะ
เออแต่เดี๋ยวขอพูดต่ออีกนิดนึงก่อนนะ
พร้อมจด
ว่ามันจะมีกรณีพิเศษที่อย่างเช่น น้องที่เคยเรียนเทคนิคทุกอย่างมาหมดแล้ว แล้วก็คะแนนตอนที่ไปสอบมาคือคะแนนที่แบบโชคดีแล้วอะเหมือนเดาถูกเยอะ <laughs> ใช่
คือเดาถูกเยอะ
เดาถูกเยอะด้วยแล้วก็ใช้ทุก skill ที่มีแล้วแล้วได้คะแนนสมมติห้าร้อยอย่างเงี้ย
อ่า
การจะไปหกร้อยอะไรแบบเนี้ยเผลอๆบางทีมันอาจจะยาก อันนี้คือสำหรับบางคนพี่ไม่สามารถตอบได้อืมแต่ว่าถ้าสำหรับคนทั่วไปที่มันก็คือเหมือนแบบเทคนิคมันก็อาจจะยังไม่ได้เป๊ะปังร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อาจจะพอรู้แกมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยพี่มองว่ามันเป็นไปได้ถ้าน้องมุ่งถูกจุดเว้ย
อืม อืม อ่า อืม จุดไหนอะ
อย่างแรกเลยก็คือ writing เป็นส่วนที่จะอัพคะแนนง่ายที่สุดแล้ว ถ้าคะแนนน้อง writing ยังไม่ถึงประมาณ สามสิบห้า สมมติน้องได้ ยี่สิบห้า อยู่อย่างเงี้ย น้องก็โชคดีแล้วล่ะ เพราะว่ามัน
ที่เริ่มมาแบบน้อยใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าถ้า writing น้องได้น้อยอ่ะแปลว่ามันมีโอกาสเพิ่มขึ้นอีกโคตรเยอะเลยเว้ยอืมจากยี่สิบห้าเป็นสามสิบห้าอะไรเงี้ยฝึกหนึ่งเดือน
อ่า
พี่มองว่าเป็นไปได้แต่ต้องฟิตนะ ไม่ใช่ชิลนะเออก็คืออย่างที่บอกว่าไปดูคลิปอื่นนะ เรื่อง writing ออกอะไรเยอะสุดใช่ไหมก็จะมีเรื่อง
อืมอืม
punctuation อย่างเงี้ยที่ออกต้องสิบเอ็ด
แกรมมาก็ปาไปครึ่งหนึ่งแล้วอะอืม
เออซึ่งถ้าพวกนี้ยังแบบทำผิดบ้างถูกบ้าง พี่มองว่าก็มุ่งเรื่องนี้ไปเลยอืม
อืม
จะมีเรื่องของการแปลใน S A T writing พี่มองว่ามันอาจจะถูกหมดยาก แต่มันก็น่าจะมีแนวอะไรบางอย่างที่คือ
ทำให้เราเพิ่มทำเพิ่มได้อ่า
ประมาณว่ามุ่ง writing อ่ะ เป็นอะไรที่เพิ่มคะแนนจำนวนมากในเวลาอันสั้นได้ง่ายที่สุดอ่าแล้วก็อันดับที่สองก็คือวิธีทำ
โอเค
ถ้าสำหรับคนที่พื้นดีๆหน่อยอ่ะ การปรับวิธีทำ S A T reading ตอนนั้นพี่เป็นประสบการณ์ตรงของพี่เองคือแค่ปรับวิธีทำ reading ทำให้ทำเร็วขึ้น แล้วก็มุ่งไปถูกสู่ข้อที่ถูกต้องได้เร็วขึ้น ถูกจุดอะขึ้นเป็นร้อยเลย
อืมอืม
แค่ปรับวิธีอะ
โห โหคือความรู้เท่าเดิม
อืม
แค่รู้ว่าวิธีที่ถูกต้องในการทำข้อสอบ
ใช่
SAT ควรจะทำแบบไหน
ใช่เออ ก็เลยมองว่าสำหรับคนเก่งมันก็มีวิธีทางอยู่ ถ้าน้องทำถูกวิธีจริงๆอ่า
อืม
แต่ว่าก็จะมีขอบอกนิดนึงว่ามันจะมีส่วนหนึ่งที่ทำไม่ได้ เพิ่มคะแนนยากมากๆแบบห้าสิบคะแนนยังยากเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นั่นก็คือคนที่พื้นฐานอ่อนแบบมากๆเหมือนมอต้นแบบหนักเลยอะ
อ๋อ คืออ่านไม่รู้เรื่องเลย
เออเพราะว่าถ้ามันอ่านไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย มันยากแล้วอะ
มันก็ต้องเดาอย่างเดียวแล้วอะเออมัน
ใช่เออเพราะว่าไม่ว่าจะทำ punctuation ที่มันเป็น grammar ก็ตาม มันก็จะต้องแปลนิดๆหน่อยๆอ่ะอืมฉะนั้นคนที่พื้นฐานน้อยอ่ะ
อืม
ในหนึ่งเดือนพี่มองว่าร้อยคะแนนอ่ะ เป็นไปได้ยาก อืมแต่อันนี้คือขอพูดสำหรับคนที่แบบมันน้อยแบบแปลไม่ค่อยรู้เรื่องเลยนะ
อืม
แต่ถ้าคนส่วนใหญ่พี่มองว่ามันก็จะพอรู้เรื่องบ้าง ก็มุ่งที่ S A T writing ละกัน แต่ถ้าคนเก่งมุ่งที่เทคนิควิธีการทำที่ถูกเว้ย
อ่าสรุปให้ว่าในการอัพคะแนน
อืม
SAT ร้อยคะแนน up ในหนึ่งเดือนถ้าน้องพื้นฐานแย่มากมันน่าจะยากมากเพราะน้องอ่านไม่รู้เรื่องเลย
อืม ใช่
แต่ถ้าเราพอมีพื้นฐานอยู่คือศัพท์ระดับชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยเราเราได้
เออมันได้เออ
ให้มุ่งไปที่ SAT Writing ใช่ไหม
ใช่ ให้จนกว่ามันจะได้ประมาณ สามสิบห้า ข้อ เต็มสี่สิบสี่
สามสิบห้า up
อ่ะเออ
เออสามสิบห้า up น้องทำให้ได้แต่ถ้าน้องเก่งอยู่แล้ว
อืม
ให้มุ่งไปที่เทคนิคการทำข้อสอบ
ใช่
อืม
มองว่าน่าจะช่วย อืม
มีประโยชน์มากคลิปนี้มีประโยชน์มาก
Thank you.
ก็ลองดูแล้วกันว่าเราเป็นแบบไหนเนาะแต่ถ้าน้องเหลือเวลามากกว่าหนึ่งเดือนก็ไม่ต้องมา
<laughs> อืม แต่ก็ขอบอกนิดนึงแล้วกันว่า หนึ่ง เดือนแล้วทำได้ไม่ได้ในที่นี้ มันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยคือหนึ่งความฮึดด้วยนะ เพราะว่าคนที่แบบทำวันละ ฉันจะฝึกทำเยอะๆ กับคนที่แบบ เออ วันนี้เสร็จแล้ว ความขี้เกียจอะไรเงี้ย มันต่างกัน อันนี้ก็คะแนนก็จะกระทบแล้วนะ
อืม อืม
สองก็คือคนที่เขา study แบบถูกวิธี กับคนที่แบบอาจจะยังไม่รู้วิธีเลยแล้วงมหาด้วยตัวเองอะ
อืม
มันก็อาจจะทำให้หนึ่ง
เสียเวลา
หนึ่ง หนึ่งเดือนเป็นเวลาที่น้อยมากๆเออ
อ่า จริง
ฉะนั้นถ้าน้องเหลือเวลาขนาดหนึ่งเดือนแล้วจริงๆ ก็
หาคนช่วยเถอะ
หาคนช่วยเถอะใช่
หาคนที่รีบๆชี้นำเรา
เออ
คิดดูว่าเหมือนกับข้อสอบทั้งอันน่ะถ้าน้องมานั่งหาเองเอ๊ะคำตอบที่ถูกต้องทำไมถึงตอบอันนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ใช่
กับมีคนมาชี้เลยนี่ไงเพราะอยู่ตรงนี้เพราะแบบนี้เพราะแบบเนี้ยมันก็ประหยัดเวลาไปเยอะ
ใช่ อืมสำหรับพี่
อืม
พี่มองว่าไม่ว่าจะ S A T writing หรือ S A T reading มันมีวิธีการทำที่แบบเหมือนต้องไปตรงไหนก่อน เราต้องอ่านตรงไหนก่อน แล้วมันจะช่วยเราให้เราไม่ได้แบบไปงมหา สองสามรอบแบบอ่านโจทย์แล้วก็ไปนี่แล้วก็อ่านโจทย์อีกรอบนึงแล้วอะไรแล้ววะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ไอ้พวกนี้จะเสียเวลาแล้วก็ทำให้เราได้คะแนนน้อย
เออ
อืม
โอเคอ่ะลองดูแล้วกันหาตัวช่วยก็จะช่วยประหยัดเวลา
อืม
ทำให้เราได้เยอะมากขึ้นเนาะในเวลาจำกัดที่เรามี
อ่าถ้าเรามีเวลาเหลือน้อยเนาะ สู้ๆนะจ๊ะ
สู้ๆน้องทำให้ได้บ๊ายบาย